แล้ว จานนี้นะคะจะเป็นหมูกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน นะ ของกบจะเป็นการ modify ซาแซ แต่ถ้าใครไม่เอาซาแซมาทำก็ไม่เป็นไร เริ่มต้นเราจะเอา หมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆนะ เอาด้านคมเนี่ยขูดหนังขูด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  จะมีไขขาวๆและขนอ่อนติดออกมานะคะ จัดการขูดให้เรียบร้อย ตั้งน้ำใส่เกลือ กบใช้เวลาต้มทั้งหมดชั่วโมงครึ่ง ทำไมต้องต้มนานขนาดนั้น เพื่อให้ด้านในของหมูเนี่ยเปื่อยนุ่ม สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กบต้องการความเปื่อยด้านใน บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย หมูกรอบเอาไปตากแดด เอาไป ต้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ อย่างนั้นก็ได้นะ ถ้าคนชอบที่ข้างในให้เนื้อสัมผัสมันหนึบๆ แต่กบชอบให้กรอบนอกนุ่มใน นุ่มแบบชนิดที่นุ่มๆเลย นะคะ มันก็เป็นอีกเทคนิคนึง เราเรียนรู้ไว้หลายๆแบบก็ไม่เสียหลาย เมื่อเราต้มมาจนเปื่อยนุ่มแล้ว เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำนะคะ กรีดผ่าร่อง นะ ไม่ต้องให้หลุดออกจากกันนี่กบหั่นแล้ว กรีดผ่าร่องเป็นร่องลึก ลึกลงมา เพราะว่าหมูของกบชิ้นใหญ่เกือบ เกือบสองนิ้ว ลึกลงมานิ้วหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งของชิ้น ความหนาก็หนึ่งนิ้ว นะคะ ทาด้วยน้ำส้มสายชู และเกลือนิดนึงเป็นการปรุงรส พอทาทาทาเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ก็ผึ่งไว้ ของกบขี้เกียจทำธุระด้วย เอาใส่ไว้ในตู้เย็นค้างคืนไว้เลย ผิวเขาจะตึงๆแห้งๆนะคะ พอรุ่งเช้าเราก็เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน นะ ใช้ไฟ สองร้อย องศา สิบห้า นาทีนะคะ เอาด้านหนังขึ้นก่อนก็ได้ สิบห้า นาที พอแล้วกลับข้าง จะได้ยินเสียงป๊อกเดือดข้างใน นะคะ กลับข้างต่ออีก สิบห้า นาที เนาะ ทั้งหมดใช้เวลารวม สามสิบ นาที ไฟ สองร้อย องศานะ แต่กลับข้าง นะคะ นี่ สิ่งที่เราจะได้คือหนังที่ระเบิด แบบนี้ นะ น้ำมันไม่กระเด็น มันไม่กระเด็นในหม้อ <laughs> ไม่กระเด็นใส่เรา นะคะ และความนุ่ม อ่า เดี๋ยวชิ้นนี้ก็หยิบง่ายๆ นะ เห็นความนุ่มไหม นุ่มเปรี้ยว ชิม จะกรอบนอก นุ่มใน หอม หมูกรอบ มีความเค็มอ่อนๆ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลยนะ เป็นการ modify ซาแซ ที่ สุดติ่งกระดิ่งแมวค่ะ หนังระเบิดสวยงาม นะคะ ลองทำดูง่ายๆ